ดู <laughs> ไก่ใหญ่เต้ใหญ่ว่ะ โอ้มันเริ่มมาเทิมเลยครับ2 กิโล เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแฮมแล้วครับ วันนี้ก็ทำข้างนอกไม่ไล่อีกแล้วคุณผู้ชม ไอ้เอ้าฝนตกครับตกทุกวันเลยช่วงนี้ นี่ วันนี้ไล่ไก่มานะครับ วันนี้จะทำเป็นไก่อบสมุนไพรนะครับคุณผู้ชมมาลูกเครื่องปรุงก่อนนะครับเอาละครับเครื่องปรุงก็เช่นเคยครับผมนี่อันนี้มีน้ำตาลปี๊บอันนี้ชุดน้ำจิ้มนะครับ เกลือชูรสพริกแดงข้าวมิ้นนะครับแล้วก็ต้นหอมผักชี นี่พวกนี้จะกินกับแล้วก็มะแตงแล้วก็ มะนาวกระเทียมพริก ขิงข้าวมิ้นอ่อนนะครับแล้วก็ข่าตามด้วยตะไคร้แล้วก็ผักหลายอย่างนะครับนี่ เดี๋ยวก็น้ำมันนะครับผมนี่ วันนี้จะทำเป็นไก่อบสมุนไพรนะครับมาลูกกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ มาเตรียมเครื่องก่อนนะครับผม ใส่เกลือก่อนนะครับ เกลือก่อน ตามด้วยตะไคร้นะครับ ข้าวมิ้นนะครับ ใส่ครับมันน่าจะไก่อบ ยาวนะ อบใส่น้ำปีบนะมันน่าจะ ตามด้วยข่า จามตัวเห็นนะสุดในอารมณ์แข็มนะครับ ปิด ขิงนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ เอาละครับประมาณนี้เลยครับผม ครับข้าวมิ้นป่นนะครับ ตามด้วยพริกแดง นี่ขาดไม่ได้ครับผงนัว ใส่เกลืออีกนิดหน่อยนะครับ น้ำมัน เอาละต่อไปจะเป็นการหมักแล้วนะครับ ครับหมักไว้ประมาณ5 นาทีนะครับ เฮ้ย ไก่อบสมุนไพรสูตรครัวรัชชานะครับ ผ่านไปแล้ว5 นาทีนะครับหมักไว้แล้วหมักทิ้งไว้แล้วอันนี้จะอบแล้วนะครับ วางลงไป ขวดนี้โคราชานใส่ไว้แล้วนะครับ <laughs> ไก่ใหญ่ตัวใหญ่ว่ะ โอ้เหมือนเริ่มเหมือนเทิมเลยครับ2 กิโล ห้ามขยับนะครับ ขยับนี่ คว่ำแน่ ไก่อบสมุนไพรปิ๊บนี่ <laughs> แต่ก็ ปิดลงไปแล้วนะครับ ทิ้งไว้ ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันครับผม
ครับระหว่างที่รอไก่สุกแล้วก็เตรียมน้ำจิ้มรอแล้วนะครับ ทำเองนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ด ขิงนะครับ วันนี้ตกเยอะมากเลยครับคุณผู้ชม ตกตั้งแต่เช้ายัน ตอนเย็นนี่เลยครับถึงตอนเย็นเลย ขาดไม่ได้นะครับรากผักชี มะนาว นี่นะครับ ใส่น้ำตาลแล้วนะครับ ถ้าเป็นน้ำตาลปี๊บนี่มันจะอร่อยนะครับ โอ้น้ำปลาลืมน้ำปลา น้ำปลาขาดไม่ได้เลย 2 ช้อนนะครับ แล้วก็ นี่ผงนัว มะนาว เปรี้ยวปากน้ำลายไหลเลย เอาละครับใส่ไปแล้วผักชี นี่ครับผม เสร็จแล้วครับไปรอไก่สุกนะครับ
มาลุกกันนะครับผ่านไปแล้ว1 ชั่วโมงนะครับ มาลุกกันนะครับสุกหรือยัง1 2 3โอ้สุกแล้วสุกแล้วไก่อบสมุนไพรใกล้ๆกล้องดู ใหญ่มากคุณผู้ชมเดี๋ยวมาเจอกันบนโต๊ะนะครับมาครับมาครับกินด้วยกันนะครับคุณผู้ชมนี่ไก่อบสมุนไพรชุดโคราชานะครับกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่มีผักครับมีต้นหอมผักชีมะถั่วมะแตงนะครับผักสลัด มีหลายอย่างครับผม เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวยังไม่ได้กิน แมวครับล้างคอก่อนนะครับโคกนะครับ มาคุณผู้ชมกินด้วยกันครับไก่อบสมุนไพร โอ้โหดู นี่ครับ น้ำหน่อย เหมาะอีลำเนื้อคุณผู้ชม โอ้ มีกลิ่นหอมของสมุนไพรนะครับ ที่เราหมักไว้เราก็มาย่างมันจะมีกลิ่นหอมของเครื่อง หมักมันนะครับอร่อยมากครับคุณผู้ชมมาครับมาครับกินด้วยกันครับผม เอาลูกเดี๋ยวลูกอ่ะ ไก่เลยครับ มาหน่อย นี่ครับ ร้อนร้อนร้อน อ๋อครับผม มาครับมาช่วยกันครับ เหมาะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ